สวัสดีครับ นี่เป็นวันแรกที่ผมจะได้เข้ามาฟิตเนสนะครับทุกคนยูฮู ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับที่ผมได้เข้ามาฟิตเนสไปกันเลย คือผมมีอะไรจะบอกนะทุกคน คือผมเข้ามายังออกกำลังกายไม่ถึงไหนเลย มีแค่เพื่อนผมได้ออกสองถึงสามถึงสี่ครั้ง แล้วก็มีเจ้าของร้านเดินมาบอกว่า ร้านวันนี้ปิดนะคะ ยังไม่เปิดค่ะ วันนี้เป็นวันหยุด ตายพอดีครับทุกคน
เอาเห็นเห็นเขาว่าเปิดอยู่
คือแบบผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะทุกคนก็แบบรู้สึกอายบ้าง เพราะว่า
ยิมปิด
มาผิดร้านมันปิดนะทุกคนก็ผมไม่รู้ผมก็ขอโทษด้วยนะเจ้าของร้าน
อ่า
คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมขอโทษด้วยเออแล้วพวกผมก็กลับมาที่รถนะทุกคน
ครับผม
คือพวกผมไม่มีที่จะไปแล้ว และผมก็คิดออกพอดีว่าวันนี้มีงานที่ในเมืองที่ริมโขงนะทุกคน ผมก็เลยจะไปกับมิกกี้นะทุกคนผมไปถึงผมก็ยิงปืนกับมิกกี้เลยนะ
เป็นไงครับ
ผมให้มิกกี้ยิงก่อน เปลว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 เอ้ยมันยิงแม่นมากโอ้มันคือยิงแม่นแท้ตามกูบ้างตามผมมานะทุกคนรอดูรอดูรอดู
เข้าไหนเนี่ย
เปลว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 ไม่ได้ไปได้แม่นแม่นไหมทุกคน ก็แม่นระดับหนึ่งนะทุกคน แม่นเกินหนะ <laughs> และผมก็จะยิงอีกรอบนะทุกคนเนี่ยรอรอชมได้เลยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มิกกี้จะยิงอีกรอบนะทุกคน
ไม่ไหวไม่ไหว เราต้องเลยนะตัวใหญ่
ดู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 ตานี้จะเป็นปืนสั่นนะเป้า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  เป้าเป้าโอ้ยิงกับบ่ถือเอ้ยเอ้ยแม่นแม่นแถวว่าเป้าเป้าเบิดแล้ว เราจะมาดูเป้านะทุกคนดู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  เนี่ย เกือบดาวตกว่ะทุกคน คือวันนี้จะเป็นวันที่สองนะครับ ที่พวกผมจะกลับเข้ามาในยิมนะครับ
ฮะ
วันนี้ยิมเปิดนะทุกคน
เล่นอะไรก่อน
ผมได้ออกกำลังกายแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะทุกคน ดูดูเนี่ยมาถึงผมก็ วิ่งเลย เดินซะก่อนวิ่ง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 วัน I don't feel with การ get high ร่างกายไม่ไหวควรจะทำยังไง พอออกกำลังกายขาเสร็จแล้วผมก็จะมาออกกำลังกายแขนนะทุกคน ผมอยากได้กล้ามหน้าอก ผมก็เลยมาเล่นตัวนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ ก็เลยไปหนึ่ง สอง เออพอ สองครั้งที่จริงหลาย ที่จริงหลายอยู่นะทุกคนเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่จริงก็ออกเยอะอยู่ แต่ว่าผมตัดให้มันเหลือนิดนึง เออ ไป นี่ก็จะเป็นออกกำลังกายแขนนะทุกคน ผมยกประมาณตัวละประมาณหกกิโลนะทุกคน ข้างละหกกิโลนะ แบบไม่เอาหนักมาก one Two three four five ตามมิกกี้ three ตามมิกกี้ seven ตามผม eight nine เอาเร็วเร็วเร็ว ten สิบเอ็ดอ๋อสิบสอง สิบสาม สิบสี่ว้าคือผมก็ออกไปเรื่อยๆนะทุกคนแบบ เล่นแบบไม่สนอีโนอีเหนอะไรเลย เล่นอย่างเดียวทุกคนไปไปคือมิกกี้ก็ชวนผมมาเล่นตลอดนะทุกคนแต่ผมไม่ได้มาสักทีก็อยากมาอยู่นะแต่ไม่ได้มานี่เพิ่งได้มาเนี่ยเอ้ยเอ้ย I understand away เฮ้ย I understand away เอ้ย I understand away I understand away I understand away เอ้ยผมก็บอกให้มิกกี้มาสอนผมนะวิธีแบบเล่นยังไงให้ได้กล้ามหน้าอกนะกล้ามนมนะทุกคนมิกกี้ก็สอนผมจากวิธีแบบนี้หนึ่งไปอ๋อผมไม่ไหวแล้วผมเมื่อยนะทุกคนผมก็เมื่อยนะผมออกนานแล้วบ๊ายบาย
ซื้อหัวมาเด้อ กลับมา